เป็นถั่วถั่วเขียวนะครับ อันนี้ถั่วเขียวที่เราปลูกเอาไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไก่เนี่ยมา มามากินนะครับ ถามว่ากินไหมไก่กินนะครับนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ให้ไก่ เข้ามานะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะ ไก่ก็กินเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ไก่ นะ นั่นครับ ไก่ชอบมากนะ ดูแล้วนะครับนะ ไก่ชอบมาก ส่วนใหญ่จะกินใบนะครับแล้วก็ค่อยๆกินต้นไป นะครับ นะนี่เราจะเห็นไก่นะฮะ กระเพาะวันนี้กระเพาะเนี่ยโอ้โหแน่นทุกตัวเลยนะครับ นะนี่ก็คือแปลง ถั่วเขียวนะครับแล้วก็เปิดให้ไก่ได้ ปาร์ตี้อีกแล้วฮะ